พี่บาสเป็นอะไรพี่แผ่นฟิล์มคะใครเป็นรุกใครเป็นรับพี่บาสชอบพี่แผ่นฟิล์มจริงไหมแผ่นฟิล์มเขาไม่ได้รักมึงหรอกถ้าเกิดจะจิ้นขอมีแค่พี่ฟิล์มกับพี่บาส
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคน ไม่ได้แกฉันจะมาเปิดคลิปแบบนี้ไม่ได้นะสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของตุ๊ดจ๋าพาตะลุยด้วยนะคะคุณผู้ชมจะบอกว่าไม่ได้ทำคลิปมานานมากใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม จะบอกว่าฉันหมดไฟแล้วเมื่อกี้ฉันอัดคลิปไปแล้วแม่งไม่ได้เปิดใหม่ดอกเป็นอะไรมากปะทำไมไม่รู้จักกับวะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะทุกคนค่ะคลิปนี้จะเป็นการตอบ คิว แอนด์ เอ นะคะทุกคนค่ะจะบอกว่าไม่ได้ทำ YouTube มานานมากแกจะบอกว่าบาสเนี่ยห่างหายจากการทำ YouTube ไปสักพักหนึ่งเลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าไปปั้นช่อง TikTok อยู่นะคะจะบอกว่าคลิปนี้นะคะทุกคนค่ะมาพร้อมกับหนึ่งล้านผู้ติดตามนะ TikTok ฉันเก่งมากแกที่แบบ <laughs> ฉันเก่งมากฉันเก่งสุดฤทธิ์ต่อไป YouTube ขอหนึ่งแสนนะคะคุณผู้ชมมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบ คิว แอนด์ เอ ทั้งหมดสิบคำถามที่บาสโพสต์ลงไปใน Facebook นะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้จะบอกว่าวันนี้มีสปอนเซอร์นะคะทุกคนค่ะเขาไม่ได้จ่ายแต่ว่าเขาส่งของมาให้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะทุกคนค่ะเป็นพิมพ์รีไฟเบอร์นะคะทุกคนค่ะมีทั้งหมดสามรสชาตินะคะน่าจะสามรสชาตินะก็จะมีรสส้มนะคะมีลิ้นจี่แล้วก็มีองุ่นนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนค่ะเป็นพิมลี่วิซีออเรนซีนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ไปหาซื้อกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่ Eve and Boy หรือว่าในเพจไลฟ์สดก็หาซื้อกันได้นะคะจะบอกว่าคลิปที่แล้วบัสก็กินไปนะคะทุกคนค่ะแต่ว่ามันแบบว่าปลือเปิดใหม่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะอาจจะหมดไฟแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะอีดอกอัดคลิปไปแล้วลืมเปิดไมค์ แล้วเนี้ยคือไมค์ก็จะหมดแล้วคุณผู้ชมเห็นปะมาแล้วคำถามแรกก็เลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคำถามแรกเนี่ยน้องถามว่าเวลาว่างเนี่ยบาสชอบทำอะไรจะบอกว่าเวลาบ้านเนี่ยฉันนอนกิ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 นก็เวลาว่างไงเวลาว่างคือเวลาว่างที่ไม่ต้องทำงาน get ปะเออมาก็คือเวลาว่างก็คือบาสก็จะนอนนะคะทุกคนค่ะก็เป็นเป็นเรื่องปกติที่ฉันแบบนอนนะคะคุณผู้ชมนอนค่ะคำถามต่อไปนะคะทุกคนค่ะจะถามว่าพี่บาสเนี่ยชอบกินอะไรคือจะบอกว่าบาสชอบกินถ้าเอ่อถ้าเป็นผลไม้เนี่ยชอบกินมังคุดกับกล้วยกล้วยหอมอะไรกล้วยยาวๆอ่ะฉันเรียกไม่ถูกและอีกอย่างหนึ่งฉันชอบกินพวกแบบ มังคุดเออแล้วก็ถ้าเป็นอาหารเนี่ยบาสชอบกินพวกแบบว่า อืมข้าวมันไก่แล้วก็เออข้าวคลุกกะปิตอนนี้สั่งแต่ข้าวคลุกมันปิคือมันอร่อยข้าวคลุกมันปิอร่อยมากเลยนะแกต่อไปนะคะทุกคนค่ะพี่บาสสูงเท่าไหร่คือจะบอกว่าไม่ได้ชั่งเลยว่าสูงเท่าไหร่ว่าแบบว่าอย่างงู้นอย่างเงี้ยไม่เคยชั่งเลยนะน้ำหนักก็ไม่เคยชั่งนะคุณผู้ชมมาคำถามต่อไปเลยดีกว่าทุกคนค่ะไปอย่างแบบรวดเร็วเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามีแพลตฟอร์มในการทำแล้วเพราะว่าแกตัดคลิปไปอะแกคลิปแบบลืมเปิดไมค์แล้วแบบว่าอ้าว คำถามต่อไปนะครับทุกคนก็พี่บาสทำไมไม่ด่าพี่สาวจ๋าด่าไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าคือพี่สาวจ๋านะเป็นพี่สาวคนหนึ่งเลยนะที่แบบว่าสำหรับบาสเป็นพี่สาวคนหนึ่งที่แบบว่าบาสรักมากก็คือแบบว่ามีอะไร support มีอะไรแบบปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือพี่ที่แท้จริงก็คือพี่สาวจ๋าเป็นพี่ที่แท้จริงสำหรับบาสมากๆเลยที่แบบคบในโลกออนไลน์นะคือบอกว่าดีมากค่ะท่านผู้ชมก็ไปเจอกันหลายรอบแล้วไปเจอกันรอบเดียว ไม่ใช่หลายรอบไปเจอกันรอบเดียวแล้วนะคะทุกคนผมบอกว่าดีมากๆพี่สับพี่สาวจ๋านะพร้อมแบบ support นะคะคุณผู้ชม ต่อไปนะคะทุกคนค่ะพี่บาสอยู่จังหวัดอะไรบาสจะบอกว่าบาสอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะขณะต่อไปนะคะทุกคนค่ะอยากคบกับพี่แผ่นฟิล์มไหมจะบอกว่าพี่บาสบาสกับพี่แผ่นฟิล์มเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันคือจะบอกว่าในโลกของ TikTok เนี่ยก็จะเจ็บจิ้นน่ะเป็นเรื่องปกติละเออเข้าใจปะเพราะว่าเรื่องมันเกิดจากว่าบาสไปเมนพี่แผ่นฟิล์มพี่แผ่นฟิล์มมาเมนบาสอะไรเงี้ยทำให้เกิดกับการเข้าใจแบบ แบบจิ้นจิ้นหวานหวานๆอะไรเงี้ยใครใครที่เป็นซีรีส์วายหรือติดซีรีส์วายแบบบาสนะบาสเป็นคู่จิ้นเลยอะชอบแบบชายชายอย่างเงี้ยใช่ปะก็จะจิ้นกันอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ประมาณนั้นแหละทุกคนเรื่องเกิดจากประมาณว่าพี่นางทำคลิปประมาณแบบว่าอะไรนะชอบคุณรักเธอนะหรือบาสก็เห็นว่าแล้วหนูละรักไหมอะไรประมาณนั้นก็เลยเกิดเป็นแบบว่าเออคู่จิ้นมาแต่อันนั้นคือยังไม่ได้จิ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบ สี่สิบยี่สิบอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมน้ำหนักนี่บัตรไม่ค่อยได้วัดเลยพี่บัตรน้ำหนักเท่าไหร่คือบัตรบอกไม่ได้วัดอะจริงๆปะไม่ได้ชั่งไม่ได้อะไรเลยขนาดต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมค่ะปัจจุบันพี่มีผัวกี่คนแรงมากคือจะบอกว่าผัวจริงๆมีแค่คนเดียวนะในชีวิตก็ช่วงมสองนะคะถึงมสามนะคะคือตอนนี้ก็ถามว่ามีแฟนไหมไม่มีนะคะทุกคนค่ะเพราะว่า เราอยากใช้ชีวิตแบบคนเดียวมากกว่า ต่อไปนะคะพี่บาสอายุเท่าไหร่ คือจะบอกว่าบาสอายุสิบเจ็ดนะคะ เกิด สิบสาม มีนาสองห้าสี่เจ็ดนะ ไม่รู้ว่าเป็นน้องเป็นน้องใคร แต่ว่าจะบอกว่าบาสไม่ได้แก่นะคะ คือดอกอายุยังเด็กก็คือแต่หน้าแก่ไปนะแต่กูไม่ได้แก่ไง get ปะเออ ต่อไปนะครับทุกคนครับคำถามรองสุดท้ายนะทุกคนก็พี่บาสชื่ออะไร คือจะบอกว่า เอฟ ซี แต่ละคนอ่ะ คือติดตามบาสจาก TikTok ถูกปะ แล้วมันจะมีแบบว่าเรียกชื่อผิด อย่างเช่นพี่เบส อืม พี่บาสอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าบาสถูกไหมถูก แต่คือจะบอกว่าดิฉันเปลี่ยนชื่อแล้วค่ะคุณผู้ชม ดิฉันชื่อบาสเตอร์ค่ะบาสเตอร์ B U S T E R นะคะบาสเตอร์นะคะคุณผู้ชม ฉันชื่อนี้ต่อไปเรียกว่าฉันบาสเตอร์นะคะคุณผู้ชมคำถามต่อไปนะคะ เป็นอะไรกับพี่อาชิ คือจะบอกว่าบาสไม่ได้เป็นอะไรกับอาชิเลย คืออาชิเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าบาสก็ติดตามผลงานของเขาเนาะในที่แบบที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย get ปะแล้วซึ่งประมาณแบบว่าบาสจะไม่พูดเยอะนะเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แล้วบาสก็ไป follow TikTok นางก็หลายรอบแล้วนะ ก็คือแบบ unfollow ไปแล้วก็ติดตามบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนเนี้ยคลิปนางก็ขึ้น feed บ่อยแล้วปกติฉันก็เลยแบบ un ติดตามไปแล้วนางก็ follow กลับแล้วนาง add เฟซมาแล้วตอนนี้ก็ขึ้นสถานะกันแต่ไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือคำถามง่ายๆจาก Facebook นะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นคำถามเปิดกลุ่นของการทำ YouTube เลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคนค่ะกดไลค์กดแชร์บัตด้วยนะคะ เดี๋ยวบัตจะทำคลิปใหม่ให้ดู ถ้าใครอยากดูคลิปอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลย ก็ขอบคุณผู้ติดตามใน TikTok หนึ่งล้านผู้ติดตามด้วยนะคะทุกคนขอบคุณจริงๆค่ะ ต่อไปนี้บัตก็จะมาปั้น YouTube บัตต่อให้ครบ หนึ่งแสนผู้ติดตามนะคะคุณผู้ชมค่ะ ยังไงก็ฝากพิมพ์ลี่ไฟเบอร์ไว้เป็นอ้อมอกด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะหาซื้อได้ที่ Eve and Boy แล้วก็บูธอะไรต่างๆ ที่แบบมีขายคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะทุกคนค่ะเป็นวิตามินซีนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็ราคาเบาๆ สามร้อยเก้าสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากซื้อถูกๆก็น่าจะในเพจของพี่พิมพ์ที่พี่พิมพ์ไลฟ์สดนะคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคนค่ะอยากให้มาทำคลิปอะไรหรือว่าทำอะไรกันอะไรกันไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างด้วยนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้บัสขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็คืออยากได้ไลค์เยอะๆก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้บัสต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย